Em em đi đâu đi chơi đẹp lắm เนี่ยนะ <laughs> ภาษาเวียดนามเชิญครับ
กราบเรียนคณะกรรมการและพี่น้องชาวอำเภอปลาปาก ดิฉันนางสาวจิราพรฝอยทอง ชื่อเล่นชื่อน้องเขียด ตอนนี้อายุ สิบเก้า ปี กำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมหาลัย มหาวิทยาลัยสารคามค่ะ ณ ตำบลนามะเขือ ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ ความสามารถพิเศษของน้องเขียดคือ แนะนำตัวเป็นภาษาเวียดนามค่ะ Xin chào ạ. Tôi tên là จิราพรฝอยทอง Tôi mười sáu tuổi. Tôi đến từ นามะเขือ Tôi là người Thái Lan. Tôi là Hoa Hừa นามะเขือ Cảm ơn ạ ขอบคุณค่ะ
กามเอิญขอบคุณแดบหลามงามหลายชินเจ้าสวัสดีค่ะนะคร่าวๆนะครับ นะครับปรบมือให้กำลังใจกับเบอร์หนึ่งด้วยครับ
ต่อไปหมายเลขสองนะคะ
หมายเลขสอง